ถ่ายแล้วนะครับ อันนี้จะพาท่านผู้นำไปลอง ขับรถกันนะครับ ไปที่ไหนนะครับท่าน
ศรีธมร รถอะไรไม่รู้ไปถึงหน้างานก็รู้ครับ
แต่นี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ
ไม่ย้ายไปใส่ ไม่ย้ายไปใส่
นี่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 จัดเลยจัดเลย
ไม่เมียเขาลูกเมียเขา
อะไร
อืม
โอ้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  ท่านขับรถทางให้นิ่มๆนะครับ
ดีนะใจเย็นใจเย็น มันหมดเสมอ
โอ้โอ้โอ้
มันหมดเสมอไหม มันทำไม่เสมอ
โอ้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  อาการเป็นยังไงครับท่าน
ที่บุคคลชัย ใน เรื่องไหน
ไปตรงไอ้ซอยที่เราไปซื้อรถ
อ๋อซอยนั้นใช่ไหม
อืม
เขาคอก
มันขึ้นเตือนอะไรวะมันไม่ลงใช่ไหม
ไม่ กรุณาเติมน้ำมันด่วน
ใจเย็น เมื่อวานเพิ่งเติมมาตั้ง300ขับไรแห้ง ไปถึงเจิมคอกรถเท่าแก่ก่อนเลยเที่ยวข้างปึ้ง
ตีท้ายตีท้าย
วิ่งไปที่ไหน
ไม่รู้
นี่รถ ดู
มีสองทีมงานนะวิ่งอยู่
นั่นไงเห็นแต่ท้ายรถ ไม่รู้คันไหนไม่รู้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าท่านผู้นำของเรา จะขับเครื่องยนต์ยี่ห้ออะไร
ไปดูกันหน้างาน
ท่านจะตัดสินใจ
หรือไม่
ออกรบแล้วหรือไม่ เพื่อหาเงินมาซื้อรถกระบะและบักเคน้อย
ใส่ลูกสาวตะเยมวางยาว <laughs> เห็น
พี่แต่เผ็ดมากเลย
พริกอะวู
เฮ้ยเล่นยายจูจี้นะนี่
แน่น
ยายเดินให้ดูหน่อยสิยาย
ตรงไหนวะ
นี่
อืม
นี่ซอยเนี้ย
ไม่อันนี้ อีกทีมงานนึง
รถ
ทำไมยังไม่ใช่ไง
อันนู้นของเกฮิตาชิ
จะไปให้ลองขับกันเลย
ไม่บอกแกอยู่ตรงไหน
เอา
ยืนว่าอยู่ข้างในอีกรถแก
วิ่งเส้นนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอเสียโบมาวิ่งเลยเนี่ยรถเสียโบเลยเนี่ย